มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เชิญร่วมสัมผัสผลิตภัณฑ์ชุมชนให้ก้าวสู่การเป็น Soft Power เพื่อยกระดับสินค้าและบริการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดพิษณุโลกและสุโขทัย ในงาน สุพิทัย Soft Power สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งถึงสอง สิงหาคมนี้ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลก ร่วมสัมผัสกิจกรรมที่หลากหลาย ชื่นชมความงดงามของสืบสานตำนานผ้าซิ่น วิถีถิ่นสุโขทัย และแฟชั่นโชว์ชุมชนไทยพวน ไทยยวน เพราะทุกวันคือรันเวย์ Grand Opening Show ชุดผ้าทอของชุมชนบ้านกลาง ยังกรังคอลเลกชันแฟชั่นโชว์ผ้าทออัตลักษณ์พิษณุโลก ผ้าไทยใส่ได้ทุกวัยและทุกวัน เวทีเสวนาจากผู้รู้ ตกผลึกยกระดับ Soft Power เวทีเสวนาสร้างสรรค์เศรษฐกิจไทย stand up เดี่ยวคุยจากศิลปินท้องถิ่น บูธสินค้าจากชุมชน ชม ช็อป ชิม แชะได้ทั้งสองวัน วันที่ หนึ่ง และ สอง สิงหาคมนี้ present อัตลักษณ์ความเป็นเรา ให้คนทั้งโลกชื่นชม